นี่ทำอะไรอยู่
คุณพาสัน มีอะไรเหรอคะ
นี่ หน้าตาขี้เหร่แถมความจำเสื่อมอีก มีดีอยู่อย่างเดียวอ่ะ ถ้าเธอจำไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะทบทวนความจำให้เธอดีไหม จำได้แล้วใช่ไหม ว่าฉันสั่งให้เธอทำอะไร เธอก็ต้องทำ อย่าขัดใจฉัน โอเค จำไว้ด้วยนะ ถ้าจำไม่ได้ก็ หน้าตาขี้เหร่แถมความจำเสื่อมอีก ถ้าเธอจำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะทบทวนความจำให้เธอดีไหม จำได้แล้วใช่ไหมว่าฉันสั่งให้เธอทำอะไรเธอก็ต้องทำ อย่าขัดใจ
คุณมาริน
คะ
เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่วันนี้มาทำงานแทนคุณงามแสงเดือนเขาอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ที่ผ่านมารินต้องขอโทษด้วยนะคะที่รินลาหยุดไปหลายวัน
ไม่เป็นไรเลยครับคุณใช้สิทธิ์เวลาคุณอยู่แล้ว ว่าแต่ วันนี้คุณเป็นอะไรครับ สีหน้าคุณดูไม่ค่อยดีเลยอะ
รินไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
ขอโทษนะครับ ตัวก็ไม่ได้ร้อนนะ ไม่น่าจะเป็นไข้อะ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้มีอะไรสำคัญทำก็กลับบ้านในพักก่อนก็ได้นะ ผมอนุญาต
รินต้องขอขอบคุณคุณสงกรานต์ด้วยนะคะ ที่ดีกับริน
คุณร้องไห้ทำไมอะครับ เดี๋ยวคนอื่นเขาไม่เห็นเขาจะว่าผมรังแกคุณอ่ะโอ้โหอย่าลงมาอีกแล้ว
รินขอโทษนะคะ
นี่คุณลินครับ โอเคเวลาอยู่ที่ทำงานเนี่ย เราคือเจ้านายกับลูกน้อง แต่นอกเวลางานเราคือเพื่อนกัน คุณมีอะไรกลุ้มใจคุณบอกผมได้เลยนะ ผมยินดี หึ สวัสดีแล้ว ตัวก็ไม่ได้ร้อนนะ
คุณสงกรานต์คะ ถ้าฉันสวย คุณจะรักฉันไหมคะ?